สวัสดีครับผมภณณวัสน์นะครับสำหรับรางวัลที่พลได้นะครับ รางวัลนักแสดงขวัญใจไทยแลนด์ headline ม่านกู่จากเรื่องพราวมุกนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางสยามซีรีส์อวอร์ดมากๆนะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับพลนะครับ แล้วพลก็ขอขอบคุณนะครับทีมงานเรื่องพราวมุกทุกคนนะครับที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เต็มที่กับผลงานมากๆเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่คอยสนับสนุนคอย support พลมาโดยตลอดนะครับผมเชื่อว่ารางวัลนี้นะครับ จะทำให้พลเนี่ยมีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็ผลิตผลงานดีๆออกไปอีกแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ